สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการเช็คโซลินอยด์วาล์วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ แอดมินก็มีตัวอย่างของโซลินอยด์วาล์ว3ชนิดด้วยกันนะครับ มาแสดงให้ดูนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นโซลินอยด์วาล์วที่ใช้ ปิดเปิดน้ำนะครับ ใช้ควบคุมน้ำในเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะมี 2 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ใช้ ไฟ AC นะครับ คอยใช้ไฟ AC 220 ถึง 240 โวลต์ 50 หรือ 60 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโซลินอยด์วาล์วที่ใช้ในเครื่องปรินเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ถอดมาจากเครื่องปรินเตอร์นะครับ ก็จะมีมอเตอร์อยู่ จะเห็นว่าตรงนี้มีมอเตอร์ มี DC มอเตอร์ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซลินอยด์วาล์วที่ใช้ควบคุม การทำงานนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ไฟ DC ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโซลินอยด์วาล์วที่ใช้ใน วาล์วไฮดรอลิกนะครับ ยี่ห้อเล็กลอตนะครับของเล็กลอต ซึ่งก็เป็นวาล์ว3ตำแหน่ง 4 ทิศทาง ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็ระบุไว้ว่า วาล์วตัวนี้ใช้ไฟ 24 โวลต์ DC นะครับ ตรงนี้นะ 24 โวลต์ DC ซึ่งเดี๋ยวแอดมินจะมาอธิบายให้ฟังว่าวิธีการเช็คโซลินอยด์วาล์วเช็คยังไงนะครับ สำหรับวิธีเช็คในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะใช้ มิเตอร์ของยี่ห้อฟุกนะครับ เป็นรุ่นฟุก 87 นะครับ เป็น 2 RMS meter ซึ่งวิธีการวัดนะครับก็ บิดตั้ง หรือเซตมาที่ย่านการวัดโอห์มนะครับ ตัวนี้ก็เสียบที่จุดนี้นะครับ สีแดงจุด เสียบที่จุดนี้คือจุดที่ ใช้สำหรับวัดอุณหภูมิวัดโวลต์วัดโอห์มแล้วก็วัดไดโอด ส่วนสีดำก็เสียบที่ common ตรงนี้นะครับ วิธีการวัดนะครับก็ ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนกับการวัดคอยหรือขดลวดทั่วๆไปนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็วัดค่าความต้านทานนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าโซลินอยด์ตัวนี้นะครับ ก็จะอ่านได้ 20 โอห์มนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ 20 โอห์มเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือวาล์วตัวนี้จะใช้โซลินอยด์ ในการควบคุมการทำงานนะครับ ก็คือใช้ โซลินอยด์ดึง plunger นะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าไปแล้วก็จะกลายเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ดึง plunger ให้เคลื่อนที่นะครับ ส่วนการกลับตำแหน่งเดิมหลังจากที่จ่ายไฟตัดไฟออกแล้วนะครับ ก็จะ ใช้สปริงดันกลับนะครับ ก็คือเมื่อจ่ายไฟปุ๊บนะครับอำนาจแม่เหล็กก็จะชนะแรงของสปริง แล้วก็จะดึง ชิ้นส่วนภายในองค์ประกอบภายในให้เคลื่อนที่นะครับ แต่เมื่อตัดไฟออกแล้วนะครับ สปริงแรงของสปริงก็จะดัน plunger ให้กลับมาตำแหน่งเดิม เพื่อทำการควบคุม การทำงานของวาล์วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการวัดอันดับแรกก็คือวัดค่าความต้านทานนะครับ ก็ควรจะมีค่าความต้านทานที่ทั้งสองตัว มีค่าเท่ากันนะครับ หรือใกล้เคียงกัน จากนั้นนะครับก็ทำการเช็คว่าลงกาวหรือไม่นะครับ บางทีค่าความต้านทานขึ้นปกติดี แต่ว่าลงกาวนะครับ ก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คเทียบกับกาว ตรงนี้เมื่อเช็คเทียบกับกาวถือว่าโอเคนะครับ ค่าความต้านทานขึ้นเป็น OL สูงมาก นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็ปกติดีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ค่าความต้านทาน ที่วัดได้ก็ 20.2 โอห์ม วัดเทียบกับกาวก็ ขึ้น OL นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ โดยทั่วไปเราจะเช็ค 3 เงื่อนไข ก็คือ 1 เช็ค ค่าความต้านทานของขดลวด 2 เช็คเทียบกับกาวนะครับ กรณีที่3นะครับ บางทีค่าความต้านทานของขดลวดโอเค แต่ว่าใส่ไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ เนื่องจาก มีการ short turn นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าค่าความต้านทานน้อยก็ ดูเหมือนจะไม่มีปัญหานะครับ แต่จริงๆอาจจะเกิดการ short turn ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องทำการเช็คด้วยนะครับ ว่าเปรียบเทียบค่าความต้านทานด้วยว่า ใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ ส่วนค่าความต้านทานนะครับ หลักเกณฑ์ในการพิจารณาค่าความต้านทานนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ ก็ได้จากการคำนวณนะครับ คำนวณง่ายๆนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็จะเห็นว่า วาล์วตัวนี้ใช้ไฟ 24 โวลต์ ส่วนกระแสตรงนี้ก็คือ 1.25 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าค่าความต้านทานคร่าวๆหรือโดยประมาณเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เอา แรงดันหารด้วยกระแสนะครับ ก็คือ 24 หารด้วย 1.25 นะครับ ก็จะได้ออกมาแถวๆประมาณ 20 โอห์มนะครับ ตามที่วัดเมื่อสักครู่นะครับ 20 โอห์มบวกลบนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าค่าความต้านทานอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ ใน range นี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าค่าความต้านทาน วัดแล้วนะครับ โดดเลยนะครับ ไม่ว่าจะโดดไปทางด้านมากหรือด้านน้อยนะครับ ก็ อาจจะเป็นไปได้ว่าโซลินอยด์นั้นอาจจะไม่ดีแล้วนะครับ แต่ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นเลยก็คือ ขดลวดขาดนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องพิจารณาก็คือ 1 ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นเลยขดลวดขาด กรณีที่ 2 ถ้าวัดแล้วขึ้นก็ต้องมาพิจารณาค่าความต้านทานว่า ค่าความต้านทานถูกต้องหรือไม่ ค่าความต้านทานที่ถูกต้องก็คือคำนวณได้จากตรงนี้นะครับ เอาแรงดันหารด้วยกระแสก็จะได้ค่าความต้านทานออกมาโดยประมาณ นะครับ แต่ถ้าน้อยลงมากๆก็ short turn นะครับ แต่ถ้า สูงมากๆก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คอยอาจจะมีปัญหานะครับ ส่วน เกณฑ์ในการพิจารณาลำดับที่ 4 ก็คือเช็คดูว่าลงกาวหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเช็คก็เช็คประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับคอย AC นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเช็คให้ดูว่าค่าความต้านทานเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดู ตัวที่เป็นคอยไฟ AC นะครับว่า ค่าความต้านทานจะเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือของตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าค่าความต้านทานขึ้นเป็น กิโลโอห์มเลยนะครับ กิโลโอห์ม ส่วนตัวนี้นะครับ ลองย้ายมาวัดตัวนี้ว่า เท่ากันหรือไม่นะครับ ก็จะเห็นว่า มีค่าความต้านทานใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ 3.79 นะครับ หรือ 3.8 K โอห์มนะครับ จากนั้นนะครับก็ ลองวัดเทียบกับกาวนะครับ ว่าลงกาวหรือไม่นะครับ ก็ปรากฏว่าปกติดีนะครับ ไม่ลงกาว นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็วัดเทียบกับกาวนะครับ ก็ไม่ลงกาวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ตัวเล็กซึ่งใช้ในปรินเตอร์ สายก็เล็กนะครับ แล้วก็ terminal ก็เล็กนะครับ ก็ วัดยากนิดนึงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดมินจะ จ่ายไฟแล้วก็ลอง test ให้ดูนะครับ ว่าการทำงานของตัวนี้เป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็ต่อกับ power supply เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นไฟ 24 โวลต์ออกมาจาก power supply ตัวนี้นะครับ ไฟเข้า 220 ออก 24 โวลต์นะครับ แอดมินก็จะใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ เดี๋ยวให้สังเกตตรงนี้นะครับ โอเคครับ ลองนะครับ สังเกตนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ทำงานปกติ ซึ่งในระหว่างที่จ่ายคอยอยู่เนี่ยนะครับ จ่ายไฟเข้ากับคอยอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะดูดแรงมากนะครับ แต่ถ้า ตัดไฟออกนะครับ ก็จะดึงออกง่ายๆนะครับ ซึ่งปกติการทำงานของตัวนี้นะครับ ปกติจะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อตัดไฟออกปุ๊บสปริงก็จะดันกระเดื่องตรงนี้ออกนะครับ แต่เมื่อจ่ายไฟนะครับโซลินอยด์ก็จะดึง ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็เป็นนกลไกที่ใช้ควบคุมการทำงานของปรินเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ดูอีกรอบนึงโอเคครับแอดมินจะจ่ายไฟให้ดูอีกรอบนะครับ ก็เห็นว่า ก็จะดูดดีนะฮะ มีแรงดูดค่อนข้างดี ส่วนลำดับถัดไปนะครับแอดมินก็จะ test วาล์วตัวนี้ให้ดู test โซลินอยด์วาล์วตัวนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งวาล์วตัวนี้นะครับเข้าใจว่าด้านในเนี่ยมีปัญหานะครับ โครงสร้างด้านในเนี่ยมีปัญหา เพราะว่าเมื่อจ่ายไฟไปแล้วเนี่ยนะครับ ชิ้นส่วนหรือ plunger ภายในเนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ว่าคอยยังทำงานอยู่นะครับ คอยยังทำงานปกติดีอยู่นะครับ ซึ่งแอดมินก็จะถอดให้ดูนะครับว่า ตัวนี้นะครับคอยยังทำงานดีอยู่หรือไม่นะครับ ก็จะถอดให้ดูแล้วก็ จะ test ให้ดูว่า วาล์วตัวนี้นะครับ หรือคอยตัวนี้นะครับ ยังปกติดีหรือไม่นะครับสำหรับการ test โซลินอยด์วาล์วตรงนี้นะครับแอดมินจะ ใช้ไขควงนะครับ test ดูอำนาจแม่เหล็กของโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่า โซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับ ยังไม่มีการจ่ายไฟก็จะไม่มีอำนาจแม่เหล็กนะครับ หรือมีก็จะมีน้อยๆนะครับ ก็คือจะมีสนามแม่เหล็กตกค้างนะครับ จะมีอำนาจแม่เหล็กตกค้างนะครับ แต่เมื่อจ่ายไฟเข้าไปนะครับ โซลินอยด์ตัวนี้ก็จะดูดนะครับ ดูดไขควงนี้เข้าไปนะครับ นะจะเห็นว่าดูดนั่นเลยนะฮะ อันนี้ปล่อย นะครับ แต่ถ้าจ่ายไฟนะครับ ก็จะดูด ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ก็ถอดตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับ สำหรับวาล์วตัวนี้นะครับ ถ้าใครจะซ่อมหรือใครจะ service ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็คือใช้ปากกาจับยึดให้แน่นๆ หรือใช้อะไรยึดก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ประแจนะครับ หมุนตรงนี้ออกนะครับ ซึ่งเมื่อหมุนออกเราก็จะเห็น โครงสร้างของวาล์วภายในนะครับ ตัวที่ทำหน้าที่เคลื่อนที่ปิดเปิดตำแหน่งวาล์วนะครับ แล้วก็จะเห็น plunger แล้วก็จะเห็นสปริงนะครับ สปริงที่เอาไว้สำหรับดันให้ชิ้นส่วนของวาล์วเคลื่อนที่กลับนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ โดยทั่วไปเราก็จะเห็นว่ามันเคลื่อนที่ได้นะครับ เคลื่อนที่ออกมาได้หรือ เมื่อจ่ายไฟเข้าไปมันก็จะผุบเข้าไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตอนนี้มันฝืดนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ กลไกมีปัญหาขัดข้องนะครับ ถัดไปนะครับแอดมินก็จะ test ตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็จะย้ายสายมาที่นี่ แล้วก็จะให้ดูนะครับว่าคอยยังใช้ได้อยู่หรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็มีอำนาจแม่เหล็กนะครับ มีอำนาจแม่เหล็ก แต่ว่าอำนาจแม่เหล็กอ่อนๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าลองเปิดไฟนะครับ จ่ายไฟ ก็จะดูดตึ๊บเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวิธีการเช็ค solenoid นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะจ่ายไฟเนี่ยก็เช็คคอยให้มั่นใจก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคอยลงกาวหรือคอยมีปัญหาเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ circuit breaker trip ได้นะครับ หรือ power supply มีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะจ่ายไฟหรือทำฟังก์ชัน test นะครับ ก็เช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนลำดับถัดไปแอดมินก็จะ test ตัวนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งเป็น solenoid valve ที่ใช้ไฟ AC นะครับ ซึ่งแอดมินก็จะจ่ายไฟ AC เข้าไปนะครับ ดูซิว่าทำงานหรือไม่นะครับ เพราะที่ผ่านมาค่าความต้านทานค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าค่าความต้านทานสูงๆขนาดนี้นะครับ มันจะทำงานหรือไม่นะครับ ตอนนี้นะครับแอดมินก็จ่ายไฟเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น terminal ของไฟ AC 220 โวลต์นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะไม่เห็นการเคลื่อนไหวเหมือนกับ 2 ตัวที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแอดมินก็จะแนะนำให้ฟังเสียงนะครับ แล้วก็ดูการสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะครับ แต่หลังจากที่แอดมินเปิดไฟนะครับ ก็จะได้ยินเสียงป๊อกนะครับ แล้วก็ ถ้าเอาไขควงแตะดูนะครับ ก็จะมีการสั่น นะครับ มีการสั่น แล้วก็มีเสียงฮึมนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่า ได้ยินไหมนะครับ ก็มีเสียงฮึมฮึมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีสั่นนะครับ เมื่อตัดไฟออกนะครับ ก็จะได้ยินเสียงดังป๊อกนะครับ ก็คือ plunger จะถูกดันกลับด้วยแรงสปริงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับคอย AC นะครับ ค่าความต้านทาน มีหน่วยเป็น K โอห์มนะครับ ซึ่งถือว่าสูงนะครับ แต่ว่าไม่ขาดนะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ ยังใช้งานได้ปกติ ถัดไปแอดมินจะลอง test ให้ดูตัวนะครับ test ให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวสีเขียวสำหรับ terminal รุ่นนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็แค่เสียบสายแล้วก็กดล็อกนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันกดล็อกนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าลองจ่ายไฟนะครับ ก็จะมีการสั่นนะครับ เพราะว่าเป็นไฟ AC on off ก็จะมีเสียงดังป๊อกป๊อกนะครับ ก็คือปิดเปิดตามจังหวะที่มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นแนวทาง สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็แอดมินก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ